หมดนะคะผลเป็นปกตินะคะปกติปกติทุกคนอย่างที่บอกแล้วพวกเราเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำไม่ใช่เสี่ยงสูงนะคะเสี่ยงสูงคือคนที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยพวกเราแค่สัมผัสประเดี๋ยวประดาวไม่ได้ใกล้ชิดถือเป็นเสี่ยงต่ำถึงเสี่ยงปานกลางแต่ก็ ให้ทุกคนการ์ดไม่ตกนะคะทุกคนก็ต้องเว้นระยะห่างล้างมือใส่แมสทุกครั้งนะคะสังเกตอาการถ้ามีไข้มีไอมีเจ็บคอปวดเมื่อยตามร่างกาย ไปที่รพสต แล้วบอกว่าเป็นเด็กวังลานหรือสัมผัสผู้ป่วยมาหมอจะดูแลเป็นพิเศษให้แต่ ไม่ใช่กลับไปวันนี้ลันลากินเป๊ปซี่ตากแดดปั่นจักรยานเล่นตากแดดตากลมกินน้ำแข็งกินอะไรมันก็ป่วยได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะแยกโรคไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิด นะคะ เว้นได้น้ำแข็งน้ำเย็นก็อย่าเพิ่งกินอากาศร้อนๆ ไปกินน้ำแข็งน้ำเย็นเดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวสงสัยเป็นอะไรเจ็บคอนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองอย่างอย่างเคร่งครัดนิดนึงเพื่อแยกโรคว่าเป็นไข้หวัดหรือเป็นโควิด นะ โอเคค่ะ